รถไฟมาแล้ว 7 นาฬิกา 54 นาที รถไฟขนส่งสินค้าจากท่าเทียบเรือแหลมฉบัง มุ่งหน้าสู่กรุงเทพ ยาวเฟ้ยเลย โอ้ ยาวมาก นี่สคริปต์การบันทึกเอาไว้ร่วมนาทีแล้ว บนรถไฟ ยังไม่หมดเลย เทียบความยาวของขบวนรถไฟแล้ว น่าจะประมาณครึ่งกิโลได้ มาในช่วงที่คนกำลังเดินทางไปทำงานเนี่ยนะ อ่ะ หมดเวลา สุดแล้ว ขบวนรถไฟ ไปต่อได้